สำนักคลาสสิก ความเป็นมาของสำนักคลาสสิก เริ่มตั้งแต่ช่วงกลางของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลของการพัฒนาของวิทยาการต่างๆ การยอมรับแนวคิดมนุษยนิยม ปัจเจกชนนิยม การปฏิรูปทางศาสนา การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศต่างๆ ประชาชนเริ่มต่อต้านการผูกขาดและการแทรกแซงจากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งกฎเกณฑ์ข้อบังคับ หรือการให้อภิสิทธิ์กับชนชั้นสูง นั่นทำให้ต่อมามีการรวมตัวของกลุ่มประชาชนเพื่อเรียกร้องเสรีภาพทางเศรษฐกิจและการเมือง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดเสรีนิยมอันจะกลายเป็นพื้นฐานของแนวคิดของสำนักคลาสสิก
แนวคิดหลักของสำนักคลาสสิก หนึ่ง โต้แย้งแนวคิดสำนักพาณิชย์นิยม โดยคลาสสิกมองว่าเศรษฐศาสตร์การเมืองคือการพยายามให้ความมั่งคั่งตกอยู่ในมือของประชาชน ไม่ใช่อยู่ในความครอบครองของรัฐ แต่ฝั่งพาณิชย์นิยมดำเนินการทางเศรษฐกิจโดยแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองมากเกินไปและกีดกันบุคคลอื่น สอง รัฐต้องเข้ามามีส่วนร่วมน้อยที่สุด คนมีเสรีและไม่ขัดแย้งกันโดยปราศจากการแทรกแซงของรัฐ สาม กิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่จะไม่ขัดแย้งกับผลประโยชน์ส่วนรวม มือที่มองไม่เห็นคือกลไกตลาด ซึ่งทำให้ผู้บริโภคและผู้ผลิตปรับตัวเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ฉะนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจควรจะเป็นไปโดยเสรี มีการแบ่งงานกันทำตามความชำนาญเฉพาะทาง และอาศัยกลไกตลาดในการแลกเปลี่ยนผลิตผล โดยปราศจากการแทรกแซงของรัฐบาล ราคา มูลค่า และค่าเสียโอกาส สำนักคลาสสิกนำคำว่าราคามาอธิบายถึงการแลกเปลี่ยนสินค้าในตลาด ซึ่งต่างจากมูลค่าที่เป็นสิ่งที่แสดงต้นทุนในกระบวนการผลิต และเมื่อมีการเลือกให้ปัจจัยการผลิต จะเกิดต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ต้องไปรวมไว้เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิตค่ะ ห้า ทฤษฎีเกี่ยวกับค่าเช่า เนื่องจากที่ดินมีอยู่อย่างจำกัด สำนักคลาสสิกจึงพยายามแสดงมูลค่าที่ดินให้ชัดเจนผ่านการกำหนดค่าเช่า
นักคิดคนสำคัญ เซอร์ดัดลีย์ นอร์ธ โต้แย้งความคิดพาณิชย์นิยม โดยวิจารณ์แนวคิดการค้าระหว่างประเทศของสำนักพาณิชย์นิยมว่า ซีโร่ซัมเกมไม่จริง เพราะต่างฝ่ายต่างเอาผลผลิตส่วนเกินมาค้าขายกัน ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ จึงทำให้แต่ละฝ่ายเป็น โพสิทีฟซัมเกม เดวิด ฮูม ก็โต้แย้งความคิดพาณิชย์นิยม โดยการค้าระหว่างประเทศไม่มีทางเกินดุลได้อย่างถาวร เมื่อมีบุลเลียนไหลเข้ามาจำนวนมาก ทำให้ราคาบุลเลียนต่ำกว่าราคาสินค้าทั่วไปโดยเปรียบเทียบ สินค้าราคาแพง จึงเริ่มขายไม่ได้ ทำให้บุลเลียนไหลช้าลง ดุลการค้าก็จะเข้าสู่สมดุลไม่ได้เกินดุลอีกต่อไป ริชาร์ด แคนทิลอน โต้แย้งความคิดพาณิชย์นิยม โดยพูดถึงบทบาทของปริมาณเงินตามสมการของฟิชเชอร์ ราคาและระบบตลาด Iron Law of Wage ซึ่งกล่าวถึงการให้ความสำคัญของแรงงานและการกำหนดค่าจ้างที่พอต่อการยังชีพ และการให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ เพื่อการพัฒนาและการแข่งขันในการผลิตสินค้า
อดัม สมิธ ผลงานสำคัญ The Wealth of Nations
สมิธเสนอว่ามือที่มองไม่เห็น Invisible Hand จะนำพาซึ่งความมั่งคั่งแก่สังคมโดยรวม โดยมีพื้นฐานแต่ละบุคคลทำการตัดสินใจเพื่อให้ได้รับประโยชน์ส่วนตัวสูงสุด และรัฐไม่จำเป็นต้องเข้ามาแทรกแซงกิจกรรมทางเศรษฐกิจของเอกชนแต่อย่างใด ดังนั้นสมิธจึงสนับสนุนให้มีการค้าเสรีที่ใช้กลไกตลาด ทอมัส โรเบิร์ต มาลธัส พูดถึงการขาดแคลนอาหารเกิดจากการเพิ่มของประชากรที่ไม่เท่ากับการเพิ่มของอาหาร เดวิด ริคาร์โด หนึ่ง ทฤษฎีมูลค่า จำนวนแรงงานที่ใช้ในการผลิตเป็นตัวกำหนดมูลค่าเปรียบเทียบของสิ่งของ สอง ทฤษฎีค่าเช่า ค่าเช่าไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวกำหนดมูลค่าของข้าว แต่ในทางตรงข้าม มูลค่าของข้าวเป็นตัวกำหนดค่าเช่า ค่าเช่าจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนมูลค่าของข้าว สาม ทฤษฎีค่าจ้าง สี่ ทฤษฎีกำไร ห้า ทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศมีความสำคัญต่อประสิทธิภาพของการใช้ทรัพยากรและการเจริญเติบโตของประเทศ มีส่วนช่วยชะลอภาวะการชะงักชะงันของระบบเศรษฐกิจ เนื่องจากไปชะลอไม่ให้ค่าจ้างสูงเกินไป